หยุดเอา หยุดแล้วตั้งสติ ตั้งสติ คิดเอา คิดว่าจำเป็นไหม จำเป็นไหม
สวัสดีไหว้งามๆ คุณผู้ฟังตี้เคารพทุกท่านเจ้า ต้อนฮับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ๊านี้ ตั้งแต่วันจันทร์จะต้องมาดีๆ เจ้า เพราะว่าวันนี้ม่วนงานสะเล้าขนาดนัก โห ตะคืนลมตึงตังตึงตัง จ้งกิ๋นยาแก้เจ็บหัวเข่าไปเจ้า เลยมึงมัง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 เนาะ ฮู้แต่ว่ามันมีลม มันมีอย่างเงี้ยเจ้า แล้วพอฮู้คิงกำเมื่อเจ๊านี้ป๊าด <laughs> วันติ๊ดนะ กวาดบ้านเล็มเล็ด คุณผู้ฟังเจ้า สวนเสินปะโต้เป่งละเป่งลึงเนาะ เจ้าค่ะ <laughs> แต่คืนมายังเก่า เหลือเก่าแหมน้ำแล้วเจ้า เดี๋ยวเมื่อแลงก็ว่ากั๋นแหมยกแหมรอบนึ่งเจ้า คุณผู้ฟัง อ้าว ก็เย็นมา เย็นมาก็เลยส่งผลทำให้ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านี้จุ้งหันอันดอยสุเทพหันทีหันธรรมอยู่นะ แต่ประเดี๋ยวนี้มัวอุ้งจุ้งแหมละ แต่ว่ามันเป๋นก๋านมัวแบบมันเหมือนมีฝ้าลงมาปกแอะเจ้า อ้าว ก็เย็นนักขึ้นเนาะ แน่นอนวันนี้ก๋านติดต๋ามฮับฟังฮับชมของเฮาเจ้า สองช่องทาง ช่องทางแรก ช่องทางก๋านไลฟ์นะเจ้า ช่องทางตี้สองคือหน้าปัดวิทยุไหว้งามๆ เจ้า สำหรับผู้อำนวยการสถานีตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณกั๋นในวันนี้ พิกัดพื้นตี้เจียงใหม่ ละปูน พะเยา เชียงฮาย แล้วก็แม่ฮ่องสอนเจ้า ขอบพระคุณตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นเน่อ ตางห้องข่าวชมรมนะเจ้า ห้องข่าวสมาคมนะเจ้า มาเช็คสัญญาณหื้อแล้วเรียบร้อยกับ FM 89.25 วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอด 91.0 มวลชนคนแม่ริมก็มาละนะเจ้า ส่วนตาง PK Radio อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายบอกว่าช่วง 2-3 วันของติ๊ดแล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตพัดตะเวินนะ เหมือนจุ้งเนี่ยนะเจ้า โอ้ เปิ้นจักสายกั๋นสึงสังนึ่งนังกั๋น วันนี้ได้ละเน่อนะเจ้า ปรากฏว่าสัญญาณโอเค พิกัดอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ตะวานี้ฝนตกเจ้า ตกหนักเลย เมื่อตะคืนมาก็อ่อยสุยๆ กั๋นหน่อย ปุ๊บโธ่ เมื่อเจ๊านี้ตื่นมาเย็นเหมาะว่าอย่างอั้นนะเจ้า ขอบพระคุณนักๆ กั๋นเลยนะเจ้า ในช่วงนี้เปิ้นก็มีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกั๋น เดี๋ยวจุ่งเอิญหื้อเนาะ ตาง 94.75 ฮอดก็รายงานตั๋วแล้วตวยสนั่นปันปืน ส่วนช่องทางการไลฟ์มาเลยนะเจ้า ใผตี้มาแล้วส่งสติกเกอร์หื้อจุ่งกำกั๋นแล้วกั๋นนะเจ้า เอาละ วันนี้สปะเรื่องราวข่าวสารเนาะ มา สนับสนุนหลักโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เจ้า และก็ปอไปถึงหน่วยงานต่างๆ ตี้ทำงานเป๋นภาคีเครือข่ายนะเจ้า สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย วันพุธนี้ 30 เมษายน เปิ้นมีก๋านจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคกั๋นตวยนะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจุ้งจะเอาข้อมูลมาแจ้งเอิ้นหื้อ วันนี้มีตังใดก็บ่ฮู้นะเจ้า เซาะหาไม่เป๋นเจ้า แล้วก็ลืมเปียเอกสารขึ้นมา แต่ฮู้แต่ว่าช่วงบ่ายโมงถึง 4 โมงแลงนะเจ้า พิกัดสถานที่เดี๋ยวจุ้งเอามาเอิ้นหื้อ หื้อได้ฮับทราบ วันพุธนี้วันคุ้มครองผู้บริโภคนะเจ้า ต้องขอบคุณหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่กั๋นตวยตี้จัดงานนี้ขึ้นเนาะ และยังจะมีนะเจ้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตวย แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ ตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋น และกระจายสัญญาณไปยังพิกัดเชียงใหม่ ละปูน พะเยา เชียงราย แล้วก็แม่ฮ่องสอนกั๋นตวย ขอบพระคุณนักๆ กั๋นเลยเจ้า อ้าว อุตุเตือนแม่เน่อ ตั้งแต่ 27 เมษาถึง 1 พฤษภา ตั้งแต่ตะวาวันติ๊ดจ๋นโพดจีบวันผัดนี้ คือแม่กอยฮับมือพายุฤดูฮ้อนกั๋นตวยนะเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนพายุฤดูฮ้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ย มีผลกระทบนะเจ้า ตั้งแต่ 27 เมษาถึง 1 พฤษภา มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมแฮง บ่าเห็บตกแล้วก็ฝนตกหนักเป๋นซ้ำตี้ ปอไปถึงฟ้าเพียฟ้าผ่าตี้อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นตี้ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ก็แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนาม และก็ทะเลจีนใต้ ยังหื้อมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ ตี้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนกั๋นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในระหว่างตี้บ้านเฮาฮ้อนถึงฮ้อนจัดเนี่ยนะเจ้า แล้วก็คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมา มาปะมาปาดภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เย็นกับฮ้อนสุบใส่กั๋น ก๋ายเป๋นบ่าเห็บพร้อม คุณผู้ฟังเจ้า และเป๋นลมเป๋นฝนกั๋นตวยเนาะ แน่นอนว่าจะมีจังหวัดตี้ได้ฮับผลกระทบกั๋นเลยเจ้า วันนี้วันตี้ 28 เนาะ แม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ลำปาง แป้ น่าน พะเยา อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ โอ้ย เหนือบนเหนือล่าง เลี่ยมแลดหมดเลยนะเจ้า อ้าว เพราะฉะนั้นแม่กอยมีก๋านประกาศออกมาแล้วเรียบร้อย ส่วนเฉพาะวันนี้เลยสภาพอากาศนะเจ้า เปิ้นก็บอกกล่าวมาว่าแม่ฮับพายุฝนฟ้าคะนองลมแฮงฟ้าเพียฟ้าผ่าเนาะ หลีกเลี่ยงนะเจ้า เส้นทางตี้มีฟ้าเพียฟ้าผ่ากั๋นจะอี้ หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ขอหื้อผ่อกอยตั๋วเก่ากั๋นก่อนเลยนะเจ้า นั่นก็คืออยู่ในพื้นตี้ อยู่ในปื๊นอาคารตี้ปลอดภัย บ่ดีอยู่ปื๊นต้นไม้ใหญ่ บ่ดีอยู่ตี้เป่งเค้กเหล็กนะเจ้า แล้วก็บ่ดีอยู่ป้ายตี้โฆษณาตี้บ่แข็งแรงกั๋นตวยเนาะ ส่วนช่วงนี้จุ้งกับแม่กอย อันอะหยังก็มะม่วงตั๋วเก่าแล้วเจ้า คุณผู้ฟัง เพราะเปิ้นบอกว่าเกียมเน่อเกษตรกร เสริมความแข็งแรงหื้อไม้ผลนะเจ้า ก๊ำเจ้า ก๊ำได้ก๊ำเจ้า ห่อได้ห่อเจ้า คุณผู้ฟัง เพราะว่าอย่างใดเหียก็หล่นแน่นอนเจ้า อ้าว นี่คือเรื่องราวของสภาพอากาศ อันนี้จากส่วนกลางเลยนะเจ้า เจ้า ลัดกั๋นตี้ภาคเหนือของเฮาเลยเนาะ จาก www.tmd.go.th ฮ้อนถึงฮ้อนจัด พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นตี้ เฉพาะวันนี้ยาวจีบไปจนถึงวันผัดกั๋นเลย บ่ต้องว่าละร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 70 ของพื้นตี้แน่นอนนะเจ้า ลมแฮงบ่าเห็บตก ตกหนักเป๋นซ้ำตี้เนาะ หลังจากหั้นเจ้า วันศุกร์วันเสาร์นี้ อากาศจะฮ้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 20 ของพื้นตี้เต้าอั้น อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22 ถึง 27 องศา แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 30 ถึง 41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมินน้อยเจ้า แต่ก็อยากหื้อระมัดระวังกั๋นเนาะ ว่าแล้วก็มาเลยคุณผู้ฟังเจ้า ถล่มพื้นตี้อำเภอไชยปราการเลย เมื่อตะวานนี้เกือบๆ 4 โมงแลง พายุก็ถล่มในพื้นตี้อำเภอไชยปราการ บ่าเห็บตกแม่เป๋นเจ้าเหยนะเจ้า จาวบ้านได้ฮับความเสียหายหลายหลังคาเฮือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านไทรขาว ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ป๊าดติโธ่ คุณผู้ฟังเจ้า จากฮูปข่าวเนาะ คือหลังคาปึ้งกั๋นไปแล้วเรียบร้อยเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอหื้อระมัดระวังกั๋นตวย สุดที่สุดสัปดาห์นี้นะเจ้า ก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเหมือนตี้จุ้งแจ้งเอิ้นบอกกล่าวกั๋นไป อย่างตี้บอกกั๋นไปแล้วเรียบร้อย ขอหื้อระมัดระวังกั๋นตวย ส่วนใผตี้ฟังอยู่และใผตี้ยังบ่ได้ฟัง แจ้งเอิ้นกั๋นเน่อเจ้าว่ามันจะมีจะอี้เกิดขึ้น ต้องระมัดระวังกั๋นตวยเนาะ โอ้ย แม่เป๋นเจ้าเป๋นนายเต๊อะ ขอหื้อบ่ได้เจ็บ บ่ได้ไหม้เน่อเจ้า ไปตังแม่สวยกั๋นพ่องนะเจ้า บ้านเฮือนก็เสียหายหลายหลัง เปิ้นก็เฮ่งสำรวจก๋านจ้วยเหลือผู้ประสบภัยกั๋นไป อันนี้เมื่อวันเสาร์เลยเจ้า ต๋อน 4 โมงแลง พายุถล่มในพื้นตี้ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเจียงฮาย ส่งผลหื้อบ้านเฮือนป้อแม่ปี้น้องได้ฮับความเสียหายเจ้า หลังจากสถานการณ์คลี่คลายเจ้า นายอำเภอแม่สวย นายปฤษฎางค์ สามัคคีนิต เปิ้นก็ได้สั่งก๋านหื้อกำนันป้อหลวงบ้านในพื้นตี้ ลงพื้นตี้เลยเจ้า สำรวจความเสียหายกั๋นก่อน เบื้องต้นก็ได้ฮับรายงานว่ามีพื้นตี้บ้านปางก๋าง หมู่ตี้ 24 ตำบลวาวี มีบ้านเฮือนเสียหายถึงสี่หลังคาเฮือนเจ้า ตังอำเภอก็จะประสานกั๋นกับองค์การบริหารส่วนตำบลวาวี ลงพื้นตี้สำรวจตรวจสอบหื้อก๋านจ้วยเหลือไปต๋ามระเบียบ แล้วก็อำนาจหน้าตี้ตี้ได้กำหนดกั๋นตวย เฮ้ย คุณผู้ฟังเจ้า สังกะสีลงมาหมดลึงหลังคานี่ ปะโถ โบเลยเจ้า คุณผู้ฟัง ระมัดระวังกั๋นตวยนะเจ้าในช่วงนี้เนาะ อ้าวละ ไปกั๋นต่อตี้เรื่องราวของไฟไหม้กั๋นพ่อง นอกเหนือจากฝนมาแล้วไฟก็ยังไหม้อยู่เจ้า ไฟไหม้ป่าแม่แตง ฮอยต่อบ้านปางกึด แล้วก็บ้านทับเดื่อ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมไฟได้ แต่ว่าได้บางส่วนเต้าอั้นเจ้าคุณผู้ฟัง จากข้อมูลข่าวสารเนาะ เปิ้นบอกกล่าวว่า ตะวานี้นายป่าเหนือ ชีวธรรม หัวหน้าฝ่ายป้องกันฮักษาป่าตี้เจียงใหม่ 6 นะเจ้า ตี้พิกัดปางกว้าง รายงานว่าเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันไฟป่า ร่วมกั๋นกับผู้นำชุมชนนะเจ้า บ้านทับเดื่อหมู่ 9 ตรวจสอบจุดความฮ้อนหรือฮอตสปอตเนาะ กลุ่มข้อมูลนาซาจากดาวเทียมนะเจ้า เปิ้นบอกว่าตะวานี้ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่แตง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ท้องตี้บ้านทับเดื่อหมู่ 9 ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ จากก๋านตรวจสอบปะว่าพื้นตี้ตี้เกิดไฟป่ามีอยู่ระหว่างฮอยต่อบ้านปางกึ๊ดแล้วก็บ้านทับเดื่อ ซึ่งเป๋นพื้นตี้ ตชด. ขอใจ๊ประโยชน์ในพื้นตี้ป่าสงวนแห่งชาตินะเจ้า มีก๋านใจ๊ฝึกซ้อมต๋ามยุทธวิธี ทีนี้พื้นตี้ป่ามันจะมีสภาพเป๋นป่าลักษณะเป๋นดอยแบบจริงๆ อะ คุณผู้ฟังเจ้า และก็ยังมีวัตถุระเบิด ลูกกระสุนตี้ตกค้างอยู่ในพื้นตี้ ซึ่งมันก็จะก่อหื้อเกิดอันตรายแก่เจ้าหน้าตี้ตี้เข้าดำเนินก๋านดับไฟป่า เปิ้นก็แต่ว่าสามารถควบคุมได้นะ แต่ได้เป๋นบางส่วน เพราะในพื้นตี้ตี้เปิ้นก็บ่อยากหื้อเจ้าหน้าตี้ดับไฟป่าเข้าไป เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเจ้าว่าระเบิดกากระสุนปืนกา มันจะอยู่หม่องใดนะ มันอยู่หม่องใดก็บ่ฮู้แล้วนะเจ้า ถ้าเกิดว่าไปย่ำใส่ก็อาจจะผะเลิดผะเถิกั๋นได้เนาะ อ้าว ก้อยๆ จ้วยกั๋นไป คนละไม้คนละมือ ทีนี้ตังไฟป่าตังล่างดอยผาเจดีย์ ฝั่งบ้านดอยปุย พื้นตี้เสียหายก็ 50 ไฮ่เหมือนกั๋นเจ้า อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยรายงานก๋านเข้าดับไฟป่าประจ๋ำตะวันวานี้ว่า เจ้าหน้าตี้สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงค์เจ้า แล้วก็อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเปิ้นฮ่วมบูรณาการกั๋นเข้าดับไฟป่าบริเวณดอยล่างดอยผาเจดีย์ ฝั่งบ้านดอยปุย หมู่ 11 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ ทั้งนี้ก๋านกวดปะไฟป่าเมื่อต๋อน 9 โมงต๋อนขวายๆ นะเจ้า ป้นหลวงบ้านหมู่ตี้ 10 บ้านสันขยอม เจ้าหน้าตี้ก็เริ่มเข้าดับไฟต๋อนประมาณสัก 10 โมง ปรากฏว่าไหม้ไปแล้ว 30 ไฮ่นะเจ้า ดับแล้วเสร็จแหมประมาณหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงป๋ายหน่อยนะเจ้า ก็มีพื้นตี้ไหม้กว่า 50 ไฮ่ คาดก๋านว่าจะมีก๋านมาเซาะว่าหาของป่าก้ายังได้ก้า ขว้างขี้จี่บุหรี่ก้า เฮาก็บ่ฮู้เนี่ยนะเจ้า มันก็เกิดก๋านลุกไหม้กั๋นขึ้นมา ทีนี้ก๋านฮ่วมดับในเตื้อนี้ก็สามารถควบคุมได้เนาะคุณผู้ฟัง เจ้าหน้าตี้ควบคุมไฟป่าภูพิงค์เนาะ ชุดดับไฟป่าเคลื่อนที่แม่เหียะผาลาด เจ้าหน้าตี้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย แล้วก็ชุดเฝ้าระวังไฟ ฮ่วมกั๋นกับเจ้าหน้าตี้ปฏิบัติงานกว่า 28 นายเจ้า ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกับเจ้าหน้าตี้กั๋นตวยเนาะ ใบไม้มันก็หล่น แม่เป๋นเจ้าก็ต้องใจ๊เครื่องเป่า เป่าแหกตางนะเจ้า หื้อมันหันกับขี้ดินกระเปาะเนาะ มันก็จะได้แป๋งแนวกั๋นไฟ แล้วก็บ่ได้หื้อไฟมันลุกลามมาใก้แหมเนี่ยนะเจ้า ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกับเจ้าหน้าตี้ มาเสกน้ำมนต์กั๋นหน่อย เพราะว่ามีคนอ้างเป๋นพญานาค ก็เลยจะต้องเสกน้ำมนต์หะกั๋นหน่อย จะได้แบบดับความร้อนที่คุกรุ่นนะ ว่าจะอั้นกั๋นไปเจ้า เจ้าหน้าตี้ตำรวจเสกนะคุณผู้ฟัง ต๋อน 10 โมงเจ้า ผู้กำกับ สภ.แม่จันเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าตี้ ที่สถานีตำรวจภูธรแม่จันและก่อสายตรวจ191หน่วยตชด327ทหารพรานแหมเจ้าแล้วก็ป้าหลวงบ้านแหมเจ้าเปิ้นได้ควบคุมตั๋ว ป้อจายวัย43ปีคนหนึ่งเจ้าป้อโต้ลายพ้อยก็ระวังเจ้าสักลายพ้อยเลย เป็นเจ้าตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เจ้าบ้านที่หมู่บ้านแสนสุขหมู่9ตำบลสีค้ำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายแจ้งว่า เฮ้อบ่าอ้ายคนนี้นี่สีท่าจะบ่ค่อยเต็มเท่าไหร่ไอ้เนาะเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยนะเจ้าซึ่งเป็นบุคคลภายนอกหมู่บ้าน แน่นอนเป็นคนอุทัยธานีเลยนะทีนี้เข้ามาพักบริเวณตูบใต้หมู่บ้านมา2 วันแล้วเจ้าชาวบ้านก็เลยกลัวเปิ้นก็เลยประสานกันกับเจ้าหน้าที่สภ.แม่จันเข้าไปดำเนินการหน่อยทีนี้เจ้าหน้าที่ไปฮอดไปเติงนายคนนี้ก็อยู่ในอาการที่บ่เฮือไผยาปะเจ้าคลุ้มคลั่งนะเจ้าโวยวายเนาะบอกว่าตัวเก่าเนี่ยเป็นพญานาคเนอะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องควบคุมตัวเอาไว้ก่อนระหว่างที่ควบคุมตัวก็อู้จ่าบอกหูเรื่องละเจ้าคุณผู้ฟังนะท่องคาถาอ้างว่าเป็นภาษาของพญานาคจนที่ตำรวจก็เลยบอกว่ามาขอเสกน้ำมนต์กันหน่อยเด้อนะเสกน้ำมนต์ใส่ขวดให้กินแล้วก็เอาหดตัวอ้าวใจเย็นๆใจเย็นๆเจ้าหน้าที่เฮาแปลงร่างเป็นนะจ๊ะ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็เลยนำตัวส่งโรงยากันน้อยเพื่อดำเนินการรักษาตามหลักการทางวิทยาศาสตร์กันก่อนเนี่ยเจ้าเจ้าค่ะนี่ถ้าบ่ได้น้ำมนต์ตำรวจนี่ยุ่งบอกก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเจ้า รวบตัวกันไปก่อนเนาะมาอันก็จะเป็นพิษเป็นภัยกันกับเจ้าบ้านเจ้าโอ้ 7:46 น.ซัดรับจะอี้กำลังจะบอกว่ากลัวบตันเนาะมาถึงเรื่องของ ข่าวจากตังส่วนกลางเจ้า จงนำมาจากไทย PBS เนาะเปิ้นบอกว่าตั้งกรรมการแก้มลพิษเหมืองต้นน้ำเตอะเปิ้นแนะนำเพื่อตั้งเลยเจ้าแล้วก็เฮ่งกวดเลือดเจ้าบ้านบริเวณท่าตอนแม่สายกันตัวย ดร.ชัยณรงค์เสร็จเชื้ออาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมและก็สิทธิมนุษยชนเปิ้นบอกกล่าวถึงสถานการณ์ผลกระทบจากเมืองแร่ในประเทศเมียนมานะเจ้าเมืองแห่ที่ว่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำสายเป็นล้านๆคนที่เสี่ยงจะได้รับสารพิษจากโลหะหนักเนาะ ดร.ชัยณรงค์ระบุว่าจากที่เคยช่วยผู้กระทบจากเมืองทองจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดพิจิตรก็เลยมีข้อเสนอเนี่ยอยากให้เฮอทำโดยเร่งด่วนก็คือการกวดเลือดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เจ้าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในระหว่างน้ำกกแล้วก็แม่น้ำสายที่ไหลปะเข้าประเทศไทยต้องกวดโลหะหนักเจ้าสารหนูแมงกานีสตะกั่วปรอทนิกเกิลและก็โครเมียมซึ่งแต่ละที่ว่ามาเนี่ยนะจะเป็นโลหะแบบจัดหนักกันของแต่ถ้าเข้าไปในร่างกายก็คือยุ่งสนั่นปั่นปืนกันอย่างแน่นอนกันเลยทีนี้ทางด้านดร.ชัยณรงค์เปิ้นก็บอกว่าไอโลหะหนักเหล่านี้เนี่ยมันหนักขนาดใดมันส่งผลต่อสมอง ทีนี้การกวดเยี่ยวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะบ่กุ้มบ่ปอเนาะนอกจากนี้การบริโภคสัตว์น้ำหรือว่าผักไม้ไส้เครือนะเจ้าที่มีโลหะหนักหรือจากการสัมผัสการยุบการกำการกินสารหนูเข้าไปเนี่ยมันจะต้องผ่านการตรวจสอบกันก่อนทีนี้กรณีตัวอย่างที่มีผู้ป่วยที่น่าจะมาจากสารหนูพิกัดอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ต้องมีการรักษาพอกอยอย่างเร่งด่วนว่าจะต้องใช้เวลาเมินกว่าจะหายนะจ๊ะเปิ้นบอกว่าในตัวนี้เนี่ยกลไกสำคัญเลยก็คือ มันจะต้องมีการเข้ามาช่วยกันในหลากหลายฝ่ายเจ้าคุณผู้ฟังเนาะต้องมีคณะกรรมการแยกการมีเจ้าบ้านหรือมีนักวิชาการที่เลือกมาหรือว่ามีหน่วยงานสาธารณสุขที่ โดยเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะว่าน้ำประปานะจ๊ะความหลากหลายของชีวภาพแล้วก็จะต้องมีหน่วยงานเข้ามาพอกอยในแต่ละเรื่องกันไปมันไม่ใช่แค่ว่าเฉพาะแบบเรื่องเดียวแล้วก็หายไปเลยมันจะต้องมีคนมาพอมาช่วยมากุ้มมาตุ้มกันตัวนะจ๊ะและกันถ้าว่าโลหะหนักเนี่ยมันไหลเข้าไทยจะต้องแม่กอยแอ้ค่ะแม่แล้วจ้ะเนาะตีตำบลท่าตอนอันนี้ถือว่าเป็นจุดวิกฤตเพราะว่ามันอยู่แม้แหล่งกำเนิดมลพิษจะต้องมีความเข้มข้นในการกวดตึงกวดเลือดแล้วก็กวดสารโลหะหนักต่างๆกันตัวเนาะส่งกำลังใจให้กันกับทีมงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องขอบคุณทางดร.กันตัวนะจ๊ะเปิ้นเป็นนักเคลื่อนไหวที่แยกการกันมาในหลากหลายแล้วก็ประสบพบปะกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นในลักษณะจะอีก็คงจะต้องฮ้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเฮากันตัวนะเจ้าอ้าวปะเข้าสู่ในช่วงที่2กันเลยขอบคุณก้ามปูกันตัวนะเจ้าตังไลฟ์บอกว่ามีความสุขสุดวันเนื้อปีไปละ <laughs> มาแล้วก็ไปละนะเจ้าเพราะว่าจะต้องฟังไปเนี่ยกันเนาะอ้าวส่งกำลังใจเจ้าเข้าสู่ในช่วงของ สกู๊ปพิเศษเจ้าคุณผู้ฟังซึ่งเป็นการผลิตสกู๊ปสนับสนุนหลักโดยโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เจ้า
วันนี้เสนอตอน SMS หลอกลวง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงภัทรนันท์คำปวนนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน ประจำสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ผู้กองมีการมาแนะนำนะคะ วิธีการสังเกตพฤติกรรมของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีป้องกันนะคะ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะมี SMS นะคะเบอร์แปลกๆอะค่ะ ส่งเข้ามาหาประชาชนทั่วไปค่ะ ก็อย่างเช่นปลอมเป็นการไฟฟ้าค่ะ หรือว่าเป็นการกู้เงินออนไลน์ค่ะ โดยปลอมเป็นแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆค่ะ ซึ่ง SMS พวกนี้ค่ะจะมีการแนบลิงก์เข้ามาให้ประชาชนอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น ต้องการเงินด่วนเงินไวพร้อมกับแนบลิงก์เพื่อให้เรากดเข้าไปสมัครค่ะ ซึ่งก็จะมีประชาชนนะคะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ โดยการกดลิงก์เข้าไปค่ะ แล้วลิงก์เหล่านั้นนะคะจะเด้งไปที่ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอมค่ะ เพื่อติดตั้งไว้ในแอปของโทรศัพท์ของทางประชาชนค่ะ เมื่อประชาชนกดเข้ากับแอปพลิเคชันนั้น แล้วมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองไปแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้เครื่องโทรศัพท์เนี่ยค่ะมันค้างค่ะไม่สามารถทำรายการใด ๆ ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางฝั่งของแก๊งมิจฉาชีพอะค่ะจะได้เข้าควบคุมโทรศัพท์ของประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อนั้นค่ะ แล้วก็มีการโอนเงินออกไปค่ะ และหากประชาชนคนไหนนะคะ ตกเป็นเหยื่อหรือรู้ตัวนะคะว่าได้มีการกดลิงก์ปลอม หรือมีการติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมนะคะ แล้วสูญเสียเงินจำนวนมากนะคะ เมื่อคุณรู้ตัวแล้วค่ะ ก็จะมีการแจ้งความได้ทั้งหมด 2 ทางนะคะ ก็คือสายด่วน 1441 ค่ะ สามารถโทรแจ้งความได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และ 2 ค่ะ แจ้งความผ่าน www.thaipoliceonline.com ได้ทั้ง 24 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เชียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
นั่นนะคุณผู้ฟังเจ้า เป๋นเรื่องราวตี้ประกาศแจ้งเอิ้นกั๋นมาเนาะ SMS จุล่ายหลอกลวงเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วอยากหื้อระมัดระวังกั๋นตวยเนาะ 7 โมง 52 นาทีเจ้า ช่องทางการไลฟ์มาแล้ว วันนี้มาขี้ละขี้ลุนแต่ติดต๋ามของเฮาตลอด ต้องขอบคุณนักๆ เลยเจ้า สำหรับปี้ช่อเอื้องเน่อ ส่งกำลังใจ๋กั๋นมาหื้อจุ้งตลอดเลยเจ้า จากจอมตองตุ๊ตึงหมู่ 2 บ้านหลวงไอ้ประสบโชคก็มาละ ขอบพระคุณกั๋นเนาะ เข้าสู่ก๊อกสองเจ้า ก๊อกสองมาแล้วเรียบร้อย ก๊อกสองต๋อนนี้มาตั้งเก๊ากั๋นตี้ข่าวนี้กั๋นก่อนเลยเน่อเจ้า ตัง วช. เจ้า มีก๋านขับเคลื่อนงานวิจัยเชิงพื้นที่หื้อประเทศไทยปลอดภัยจาก PM 2.5 มุ่งตี้จะลดฝุ่นพิษในภาคเหนืออย่างยั่งยืนของจังหวัดเจียงใหม่กั๋นตวยแน่นอน PM 2.5 นะเจ้า อู้จ๋ากั๋นไป ถือว่าค่อนข้างดังเลยเจ้า สำหรับเฉพาะเจียงใหม่ของเฮาเนาะ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพป้อแม่ปี้น้องประชาชนเนาะ ปัญหามาจากในหลากหลายพื้นตี้ บ่ว่าจะเป๋นก๋านเผา บ่ว่าจะเป๋นก๋านไหม้ในต๋ามธรรมชาตินะเจ้า แล้วก็ก๋านเผาจากประเทศเปื้อนบ้าน สถานการณ์นี้เนี่ย เปิ้นก็เลยร่วมกั๋นกับพันธมิตรในภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และภาคประชาสังคม มีก๋านจัดแป๋งแผนงานวิจัยและก็นวัตกรรม ภายใต้หัวข้อตี้มีจื้อว่าประเทศไทยปลอดภัยจาก PM 2.5 โดยมีเป้าหมายในพื้นตี้ 8 จังหวัดภาคเหนือกั๋นเลยเจ้า นั่นคือ เจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปาง ละปูน พะเยา แม่ฮ่องสอน แป้ แล้วก็น่าน แล้วก็ก๋านเยียะก๋านก็จะมี Work Package นะเจ้า นั่นก็คือก๋านจัดแป๋งข้อมูลขนาดใหญ่เชิงนโยบาย ก๋านลดก๋านเผาในพื้นที่ก๋านเกษตร ก๋านควบคุมก๋านเผา แล้วก็จัดก๋านไฟป่าในพื้นตี้ป่า ก๋านลดมลพิษจากคมนาคม ก๋านจัดก๋านฝุ่นข้ามพรมแดน ก๋านขับเคลื่อนนโยบาย แล้วก็สื่อสารเชิงรุก เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ก็คือต้องลด PM 2.5 บ่หื้อเกิน 50 วันต่อปี๋ แล้วก็ลดจ๋ำนวนผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือว่า COPD รายใหม่จากฝุ่นนะเจ้าบ่เกิน 1,000 คนต่อปี แล้วก็ก๋านลดจุดความฮ้อนหรือฮอตสปอตตี้บ่ได้ฮับอนุญาตบ่เกิน 5,000 จุดต่อปีกั๋นตวย เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คงจะต้องเปิ้งปะนะเจ้า หลากหลายหน่วยงานตี้เข้ามาอยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นเนาะ 5 นาทีส่งต๊ายเจ้า ไปกั๋นตี้จังหวัดละปูนกั๋นก่อนเลยเนาะ มีก๋านเกียมจัดงานสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยกั๋นแล้วเรียบร้อยเจ้า ซึ่งตังจังหวัดนะเจ้า ร่วมกั๋นกับวัดพระธาตุหริภุญชัย แถลงข่าวก๋านจัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยประจ๋ำปี๋นี้ 5 ถึง 11 พฤษภาคมเจ้า 5 ถึง 11 พฤษภาคมเนาะ ตี้วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารกั๋นเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วหมู่เฮาเขาไปฮ่วมงานกั๋นเน่อ คุณผู้ฟัง คือจัดยิ่งใหญ่กั๋นกู้ปี๋เลยเนาะ ยังคงอยู่ตี้จังหวัดละปูนเจ้า ณ พิกัดตำบลน้ำดิบ มีก๋านผลักดันไก่เหล่าป่าก๋อยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ โอ้โหย ไก่จนตี้นี่สุดยอดบักก๊วยเต้เจ้า เปิ้นบอกว่าอี้เนาะ สนามกีฬากลางตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เจ้านายปรีชา สมชัย ปลัดจังหวัดเนาะ เป๋นประธานในพิธีเปิดงานวิถีชีวิตคนตำบลน้ำดิบกับไก่เหล่าป่าก๋อย เตื้อตี้ 8 นะเจ้า ประจ๋ำปี๋นี้กั๋นเลยเจ้า ซึ่งมีตึงป้อแม่ปี้น้องประชาชน 17 หมู่บ้าน กลุ่มเลี้ยงไก่เหล่าป่าก๋อยในพื้นที่กว่า 500 คน เดินทางมาฮ่วมงานในเตื้อนี้ เปิ้นมีก๋านประกวดนะเจ้า ไก่จนเหล่าป่าก๋อยประเภทสวยงาม แล้วก็มีเวทีเสวนาตี้ทางขับเคลื่อนนะเจ้า ก๋านเพาะเลี้ยงไก่จนสายพันธุ์เหล่าป่าก๋อย ก๋านแข่งขันลาบไก่ ก๋านประกวดธิดาจำแลง แล้วก็กิจกรรมม่วนงันสะเล้าแหมนักหนาปาป้านกั๋นเลยนะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าเป๋นก๋านผลักดันเนาะ เรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์ แล้วบอกว่าบ่มีตี้ใดเหมือนละเจ้า ไก่จนตี้นี่เปิ้นว่าอั้นนะเจ้า เพราะฉะนั้นต้องไปพิสูจน์กั๋นละ ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกับป้อแม่ปี้น้องจาวตำบลน้ำดิบ แล้วก็ไก่เหล่าป่าก๋อยกั๋นตวยเนาะ ไปยังพิกัดวัฒนธรรมปากาเกยอ ปาเกยอเจ้า พิกัดตี้นี่เจ้า ตำบลห้วยปูลิงเนาะ เกยอลือ เกยอมู ปูลีดอกโก คุณค่าวิถีชีวิตและวัฒนธรรมปาเกยอห้วยปูลิงกั๋นตวย ซึ่งตะวานี้เนี่ย ณ พิกัดโฮงเฮียนห้วยปูลิงเลยเจ้า ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางด้านนายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายหื้อทางด้านนายบุญลือ ธรรมธารานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดงานวิถีและวัฒนธรรมปาเกยอ ภายใต้กิจกรรมการสืบสานถ่ายทอดวิถีและวัฒนธรรมปาเกยอตำบลห้วยปูลิงกั๋นตวยนะเจ้า ซึ่งอย่างตี้บอกกล่าวกั๋นไปเนาะ ประโยคนี้นะเจ้า เปิ้นบอกว่าคุณค่าวิถีชีวิตและวัฒนธรรมปาเกยอห้วยปูลิงนะเจ้า เกยอลือ เกยอมู ปูลีดอกโกนะเจ้า มีหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยปูลิงนะเจ้า หน่วยงานตี้เกี่ยวข้อง แล้วก็ป้อแม่ปี้น้องได้ฮ่วมกิจกรรมกั๋นเนาะ มีกิจกรรมกั๋นนักหนาปาป้าน มีฐานต่างๆ นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นค่ายเยาวชนเฮียนฮู้วัฒนธรรม ฐานเฮียนฮู้จักสาน ฐานเฮียนฮู้ความเชื่อทางศาสนาวัฒนธรรม เวทีเสวนาแลกเปลี่ยนนะเจ้า โดยตั๋วแทนเยาวชนห้าฐานก๋านศึกษากั๋นตวย อ้าว เพราะฉะนั้นแล้วก๋าน มุ่งเป้าหมายนะเจ้าในเรื่องราวดีๆ จะอี้มันก็จะมีก๋านผลักดัน แล้วก็ยังคงความวัฒนธรรมอันงดงามของแต่ละพื้นตี้กั๋นเอาไว้แหมตวยเนาะ ส่งท้ายกั๋นตี้มหาวิทยาลัยพะเยาเจ้า มีก๋านรีไซเคิลฝาขวดพลาสติกเป๋นไม้แขวนเสื้อ ฮักสิ่งแวดล้อมกั๋นตวย โอ้ สุดยอด คุณผู้ฟังเจ้า ผู้สื่อข่าวรายงาน ศูนย์สิ่งแวดล้อมและก็การจัดการยั่งยืน มหาวิทยาลัยพะเยา CSM เจ้า ร่วมกั๋นขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสีเขียว โดยการพัฒนาไม้แขวนเสื้อจากขวดฝาพลาสติก 100% เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติก และก็ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อันนี้เป๋นโครงการตี้เกิดขึ้นจากแนวคิดนะเจ้า นำเอาวัสดุเหลือใจ๊มาใจ๊ประโยชน์ใหม่ ก็คือลดปัญหาขยะพลาสติกและยังต่อยอดเป๋นผลิตภัณฑ์อื่นๆ บ่เฉพาะกับไม้แขวน แต่จะมีแฟ้มเอกสาร มีของที่ระลึกนะเจ้า ต่างๆ นักหนาปะปาน อ้าว นวัตกรรมเจ้าจะส่งเสริมถึงความเจริญกู้อันปันอย่างตี้เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไป ก็นำปาเอาเทคโนโลยีเข้ามาใจ๊ต่างๆ ได้แหมนักหนาปะปาน เพลงนี้ขึ้นแล้ว และเวลาเสี้ยงแล้วเจ้า ขอบคุณสำหรับสองช่องทางการติดตามฮับชมฮับฟัง ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ วันนี้รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ร่ำลากั๋นไปก่อน และเดี๋ยววันพูกเมื่องายมาใหม่ ตึงช่องทางก๋านไลฟ์ แล้วก็ช่องทางหน้าปัดวิทยุนะเจ้า ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งจ่า ปุชยา พร้อมน้องๆ ทีมงานร่ำลา สวัสดีเจ้า
ของความเป็น